เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย นี่คิดจะเลือกผู้หญิงประหลาดพวกนี้เป็นขวัญใจงานพร้อมงั้นเหรอ และ Miss Nerd ของเราได้แก่ เธอ โอ้โห นางงามสมัยนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนเลยฮะ อลิสรู้ว่าความเป็น popular เป็นยังไง เธอได้รับตำแหน่งขวัญใจมหาลัยทุกๆปี เธอมีความสุขกับชื่อเสียงและเกียรติยศ แต่สาวๆบางคนใช้ชีวิตในแบบที่แตกต่างออกไป นี่คือไคลี่ และเธอไม่มีอะไรที่เหมือนอลิสเลยสักนิด เธอชอบกินเป็นชีวิตจิตใจ เอ๊ะลางเนื้อชอบลางยาอะนะ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้า ดูเหมือนว่าอลิสจะมีแผนการบางอย่าง โอ้โห เธอเจ๋งจัง เหลือเชื่อเลยอะราชินีแห่งความงามมาพูดคุยกับลูกเป็ดขี้เล เธออยากจะเป็นคนที่ popular ที่สุดในมหาลัยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้หรือเปล่าฮะ อะไรนะใช่ฉันเนี่ยนะผู้ผู้หญิงที่ฮอตที่สุดในมหาลัย ไม่อยากจะเชื่อ ฉันจะต้องอยากอยู่แล้วแน่นอน ให้นี่ ระวังซอสมะเขือเทศหน่อยสิ ว้าว นี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม เธอสามารถตามสาวที่โด่งดังไปทั่วทุกที่ เธอจะทำทุกๆอย่างให้ดูเหมือนสาวที่สุดจะ perfect บทเรียนแรกศิลปะแห่งการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ฉันจะสอนเธอทุกๆอย่างเท่าที่ฉันรู้แล้วกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าความขี้อายของไคลี่นั้นจะทำแผนการของเธอพังซะงั้น ไม่ ไม่ใช่แบบนี้ เธอจะต้องปล่อยตัวตามสบาย ก็แค่ทำตามฉันก็พอโอเคปะ เอาละ ฉันว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วล่ะ อุ๊ย นี่มันกระโปรงหรือว่าเข็มขัดเนี่ย ทำไมเสื้อผ้ามันถึงได้ตัวเล็กจัง โอ้โออย่าเครียดสิ ทีนี้ก็เรียนรู้วิธีเขย่าปอมปอมอลิสนี่เป็นมืออาชีพจริงๆ แต่ว่าบางครั้งเธอก็พลาดได้เหมือนกัน กฎข้อแรกของเชียร์ลีดเดอร์ ถ้าเธอล้มจงแกล้งทำเป็นว่าเธอตั้งใจทำ กรรมการชอบใจใหญ่เลย และพวกเขาให้คะแนนสูงสุด ทีนี้ก็ถึงตาของไคลี่แล้วล่ะ เอาเลยเอาเลย ทำให้ทุกคนประทับใจกับการแสดงของเธอเลย พยายามเข้าไคลี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ใช่ ดูไม่ดีสักเท่าไหร่แฮะ เป็นการแสดงที่ไม่เอาไหนเลย กรรมการเบื่อสุดๆ และคะแนนที่ได้ก็ต่ำที่สุด นี่เป็นการเปิดตัวที่ไม่เลิศเลย แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะ เธอก็แค่ต้องจัดการกับลุคของเธอนิดๆหน่อยๆ หรืออาจจะมากกว่าแฮะ ดูสิ เธอเห็นรองเท้าคู่นี้ไหม บูมฉันคือราชินี เอาละตาของเธอแล้วล่ะ
Mhm.
ฉันมีอะไรจะให้เธอน่ะ
Hmm.
ว้าว รองเท้าส้นสูงปี๊ดเนี่ยนะ ไคลี่จะเป็นลม เธอก็ทำอะไรไม่ได้
Hmm.
นอกจากลองดู ทำแบบเดียวกับที่เธอทำอย่างนั้นเหรอ โอ้อุ๊ย มันกระเด้งกลับอ่ะ มีบางอย่างผิดพลาดแฮะ
Hmm. Hmm.
โอ้ไม่ไม่ไม่เธอไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้แน่เลย ไคลี่ยังอยู่ห่างไกลจากคำว่าขวัญใจมหาลัยอยู่เยอะเลยล่ะ
Hmm.
บางทีการแต่งหน้าอาจจะช่วยกู้สถานการณ์ได้ละมั้ง
Hmm.
ดูนี่สิ มันง่ายจะตายไป ว้าว อลิสนี่เหมือนกูรูด้านการแต่งหน้าเลยอะ และเธอก็พร้อมที่จะแบ่งปันเคล็ดลับให้กับเพื่อนใหม่
Mhm.
เอาเลยเอาเลย ลองดูสิ ว้าย ตายแล้ว มือเธอเป็นอะไรไปน่ะ อลิสเริ่มหมดความอดทนแล้ว เธอก็เลยอยากจะลองทำอะไรที่มันสุดโต่งไปเลย และอีกครั้งหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะช่วยได้นะ อยู่ให้นานขึ้น ว้าว เยี่ยม ในที่สุดเธอก็ทำสำเร็จ อ๋อ งานเยอะจัง เอาล่ะ หยิบโทรศัพท์สิ เธอจะให้ฉันโทรหาใครหรอ พ่อแม่ฉันอย่างนั้นเหรอโอ้ย
Hmm.
เรายังมีอะไรที่ต้องทำอีกหลายอย่างเลยล่ะ การที่จะเป็น popular ได้ เธอจะต้องตามเทรนด์ แล้วก็ถ่ายวิดีโอการเปลี่ยนเสื้อผ้า อย่าอย่านะ ไม่มีทาง อย่าถอดเสื้อผ้าออก เร็วเข้า ฉันช่วยได้นะ และนี่ก็คือชุดที่หนึ่ง
Hmm.
และนี่ก็คือชุดที่สอง โอ้โห ยิบเก๋ดีจัง แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่ไหวเลย นี่นี่ดูให้ดีๆนะ ทุกๆอย่างจะต้องเข้าคู่กัน รองเท้ากับชุดเดท รองเท้าผ้าใบเหมาะกับลุคแบบสปอร์ตสปอร์ต และเธอก็น่าจะลองแต่งตัวเปรี้ยวๆดูบ้างก็ได้นะ ว้าว ฉันอาจจะทำแบบนั้นได้มั้ง
Hmm.
โถ ไม่เห็นจะสำเร็จเลย อลิสก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้วล่ะ ไคลี่นี่ขุนไม่ขึ้นจริงๆ ได้เวลาสำหรับบทเรียนต่อไปแล้วล่ะ อลิสให้คำแนะนำสั้นๆ
อือหือ
การที่จะเป็นคนป๊อปได้ เธอจะต้องคุยกับหนุ่มที่เท่ที่สุด ดูนะว่าฉันจะทำยังไง โอ้ย ไคลี่กำลังจะเจอเจอสถานการณ์ยากลำบากแล้วสิ นี่คือคำสอนของอลิส วิธีกลายเป็นจุดสนใจภายในพริบตาเดียว หนุ่มๆก็หลงเสน่ห์เธอเรียบร้อยแล้ว ทำให้ไคลี่ตกใจไม่น้อย เธอทำแบบนั้นไม่เป็น
Hmm.
แต่ว่าเธอมีหนุ่มเท่คนหนึ่งอยู่ในใจอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะโทรหาเขานะหวัดดีจ้าหวัดดี เธอมาที่มหาลัยได้ไหม เดี๋ยวนี้เลยเหรอ อืม ได้สิ อลิสมีพรสวรรค์จริงๆ หนุ่มๆละสายตาจากเธอไม่ได้เลย อ่า ฉันเข้าใจละ หนุ่มสุดเท่กำลังจะมาที่นี่แล้วล่ะ ฉันละสงสัยจังเลยว่าเธอจะหมายถึงใครกันนะ เขามาแล้วหวัดดีค่ะพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
หืม
นี่นี่พ่อของเธอเหรอ แต่ไงงั้นล่ะ เพราะว่าพ่อคือผู้ชายที่เท่ที่สุดในโลกยังไงล่ะ อ๋อไม่นะไม่ เราจะต้องเดินหน้าต่อ เรามาเพิ่มทักษะในการสร้างสรรค์ของเธอกันดีกว่า เธอจะต้องเอ่อเรียนศิลปะ อลิสก็เก่งด้านศิลปะเหมือนกัน และรูปวาดของไคลี่นั้นไม่ได้ทำให้อาจารย์ประทับใจเอาซะเลย
หืม
ก็แค่รูปวาดธรรมดาธรรมดา ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เอาเลยสักนิด แสดงตัวตนออกมาสิ แสดงตัวตนออกมาเออแบบนี้หรือเปล่าคะ ว้าว เดี๋ยวกันนะ
หืม
ขอโทษทีค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ อู้ป่ะ นี่เป็นการใช้สีที่ยอดเยี่ยมมากๆ มา เรามาฝึกกันต่อกันเลยดีกว่า ครั้งนี้เธอจะต้องเรียนรู้วิธีสื่อสารกับพวกผู้หญิง
หืม อือหือ
อลิสคือขวัญใจของห้องเรียนเหมือนเช่นเคย ทุกๆคนดีอกดีใจที่ได้พบเจอเธอ
Oh.
แต่แล้วจู่ๆ โอ้ย ฉันรู้สึกแย่จัง ผลลัพธ์ก็คือ อลิสกลายเป็นจุดสนใจ แสดงได้เยี่ยมมาก ไคลี่ประทับใจสุดๆ ว้าว เธอนี่เก่งจริงๆ ปั่นหัวคนเล่นก็ได้ด้วย ฉันจะทำให้เธอดูบ้าง แค่นี้แค่นี้ มันไม่ได้ผลแฮะ ทีนี้ก็เป็นลมตื่น
Oh.
แต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย พวกเขาไม่ได้สังเกตเห็นเธอเลยสักนิด พวกเขาเห็นแต่อลิส และแล้วพนักงานทำความสะอาดก็เข้ามา เขาจะได้เห็นไคลี่ แล้วก็ปลุกเธอให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ตกหลุมรัก ใช่หรือเปล่า ฝันไปเถอะ โอ้ หนังสือเล่มนี้น่าสนใจจัง น่าอ่านดีแฮะ โอ้ย ทำไมถึงไม่มีใครสังเกตเห็นฉันเลยเนี่ย ในที่สุดก็ถึงงานพรอม คืนนี้เราจะเลือกขวัญใจงานพรอมฝ่ายหญิงและฝ่ายชายกัน และขวัญใจฝ่ายหญิงก็คือ ไคลี่ ว้าว แปลงโฉมได้สุดยอดไปเลย และนี่ก็คือขวัญใจฝ่ายชายของเรา โทมัสคือหนุ่มที่ป๊อปที่สุดในมหาลัย และเขาก็เป็นแฟนของอลิส หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นแล้วก็ได้ ดูเหมือนว่าโทมัสจะไม่ได้สนใจว่าแฟนของเขาเป็นใคร ขอแค่ให้เธอมีมงกุฎก็พอ ว้าว สองคนนี้ดูสมกันดีนะ อะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย นักเรียนเอาชนะอาจารย์ได้อย่างนั้นเหรอ อลิสเศร้ามากๆ ก็ต้องแน่นอนละ แต่ว่าไคลี่ไม่ชอบเลยที่จะเป็นจุดสนใจ และทั้งหมดทั้งมวลนั่นก็เป็นเพราะอลิส ไคลี่เลือกมิตรภาพระหว่างเธอสองคน เฮนี่ เธอเสียใจจริงๆเหรอ ใช่ แต่ก็ดีแล้วล่ะที่เธอมีความมั่นใจมากขึ้น มามาขอกอดหน่อย คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณจะกลายเป็นคนโด่งดังภายในหนึ่งวัน เขียนคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะ กดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวใหม่ๆจากช่องทุมทุมชลักยังไงล่ะ